สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเปิดของแปลกๆสักอย่างนะครับ อันนี้เป็น Genshin Impact นะฮะ ชุดที่หนึ่งนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็ <laughs> ติดหวัดนิดหน่อยนะ อาจจะมีเสียงขึ้นคออยู่บ้างครับ ก็ขออภัยด้วย อันนี้จะเป็นกล่อง Genshin Impact มีทั้งหมด สิบแปด ซองนะครับ แต่ละซองมี หก ใบ เห็นว่าทุกใบก็เป็นฟอยล์นะ มาดูกันว่า จะได้อะไรนะฮะ อันนี้จะเป็นชุดใหม่ การ์ดเกมแรกของ Genshin เขานะครับ ก็ยังเป็นภาษาจีนอยู่นะ ก็มาลองดูกันว่าการ์ดจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเค กล่องก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นเคลือบเรืองแสงนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ มีโฮโยนะฮะ บริษัทเกมนะ โอเค ทั้งหมดมี สิบแปด ซอง แล้วก็ หก ใบต่อซองนะครับ มันก็จะได้ทั้งหมด คูณเอานะ โอเค เปิดมาเจอกับอะไรบ้างนะฮะ กล่องข้างในก็มีกล่องโครงมาอีกทีนะครับ วันนี้ก็กล่องเปล่าแล้ว ผมเก็บกล่องไว้แล้วกัน โอเค ก็จะมีโค้งใส่อันนี้มาให้นะครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรต่อได้หรือเปล่า สิบแปด ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ มี rarity อะไรบ้างก็ น่าจะเป็นภาษาจีน อ่านไม่ออกนะ น่าจะเป็นโอกาสออกอะไรพวกนี้นะ ก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลยนะครับ มีแค่ ก็เลยไม่รู้จะอ่านยังไงเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ วาย วางไม่ได้ <laughs> วางแล้ว วางแล้วเบี้ยวเลย หนักเกิน โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ดูจากรูปก็น่าจะถึงเมือง มันเป็นตัวพรีวิวอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นแค่สองเมืองนะ เมืองมอนสตาร์แล้วก็อะไรนะ รียูป่ะ โอเค มาดูกันว่าการ์ดจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นตัวการ์ดเท่าไหร่นะครับ เห็นว่าเล่นเหมือนกับเกมการ์ดในในเอ่อ ในเรื่องนะ ที่จะมีพวกอาวุธอะไรพวกนี้นะฮะ ใบแรกน่าจะเป็นอาวุธนะฮะ ก็ปึ๊บ จำชื่อไม่ได้ตรงนี้ เป็นภาษาจีนนะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้เล่นสักพักแล้วก็เลยลืมชื่อไปละ เอ๊ะแต่อันนี้เป็นอินาซึมะ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นเมืองทึเมืองไม้สุเมรุนะ น่าจะแสดงว่าไปถึงเมืองสุเมรุแล้ว แล้วก็ อาหารนะครับว่าน่าจะไว้ใช้เพิ่มพลัง ส่วนใหญ่ อาร์ บี ก็จะเปิดในเว็บเอาได้นะครับ อันนี้ เอ็น พี ซี นะ โอเค ทุกอย่างน่าจะเหมือนกันในเกมนะ ที่นั่งดูกัน เรามาดูดีว่าเปิดได้อะไรบ้างละกัน จริงๆนี่เหมือนต้องใช้ลูกเต๋าด้วยนะ ส่วนก็ต้องพีจาก พ่อค้าที่หิ้วกับสินค้าพวกมิโฮยกเกนชินพวกนี้อยู่แล้วนะ แต่ว่าอนาคตอาจจะมามีมาขายในตามงานนะครับ เพราะว่าเห็น เขามาตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับค่ายนี้นะ ตอนนี้ยังดูรายละเอียดไม่ออกนะ น่าจะเรียงแบบนี้นั่นแหละ โอเค ตัวละครสอง น่าจะซองละตัวนะ ตัวละคร นี้ได้เป็นตัวนี้กับตัวนี้มาแล้ว ไม่รู้ว่า rarity ดูตรงไหนนะ นี่มีข้างล่างนะ เป็น common อะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอดูหลายๆใบแล้วมารวมมาเปรียบเทียบกันดีกว่า อันนี้คือเปิดแบบไม่รู้อะไรเลยนะ ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ ใบที่หนึ่งกับตัวละคร จีนนะฮะ มาเป็นฟอยล์แบบ มันจะมีฟอยล์แบบฟอยล์เลื่อมๆกับฟอยล์แบบ อะไร matte matte ปะ หนังสืออาวุธนะครับ มากับ น่าสลับกันมั่ว อันนี้คือวางตามร่องนะ เดี๋ยวแยกตัวละครมาแล้วกัน พวกนี้น่าจะสุ่มๆไปเลยนะ เพราะว่ามันเริ่มจะไม่ใช่ตาม แบบแล้ว อ่า อายากะหรือเปล่านะจำชื่อ กลัวพูดชื่อไปแล้วก็ลืมนะ อายากะ อายาโตะนะ อันนี้โมนานะครับ อาวุธ เวทของโมนาก็มา แต่ดูจากสภาพ เออ ไม่รู้ น่าจะ น่าจะแยกแล้วที่ที่สภาพฟอยล์นะ น่าจะคล้ายๆกับ พวกโปเกมอนอะไรอย่างนี้นะ ว้าย ดาบนะครับ นี่คือแยกตามตำแหน่งไปก่อนนะ อันนี้ โห นี่ฟอยล์อย่างนี้เลย น่าจะระดับอะไรเนี่ย ตัวเดียวกันหรือเปล่า เหมือนเคยได้มาแล้วนะตัวนี้ อันนี้ช่างตีดาบ นี่ ตัวเดียวกัน แต่คนละ คนละทิปเมนต์นะ อันนี้เป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มีนูนๆขึ้นใน texture ก็ได้ ไม่รู้ว่าดูที่เลขหรือเปล่า เลขระดับสามอะไรอย่างเงี้ย นี่ระดับสามนะ นี่ระดับสองอะไรพวกนี้ อาจจะเป็นรายที่ที่เลขนะฮะ ระดับหนึ่ง ธรรมดาคือหนึ่งนะ โอเค เริ่มอาจจะเป็นเรื่องที่ตรงนี้ก็ได้ ออกเลย นี่ต่างหูครับ มีรอยตรงนี้ด้วย ระดับหนึ่ง มากับ ตัวละครระดับหนึ่ง ขอแยกเป็น <laughs> ระดับเลยแล้วกัน หนึ่ง สอง อันนี้เป็นน่าจะเป็น เอ็น พี ซี นะ ขอแยกที ดาบระดับสอง หนึ่ง หนึ่งนะ ไฟเอ่อตุ๊กตาหมีของ นี่ทำไมลืมชื่อเนี่ยจุดอยู่ที่ปากนะ ขอแยกระดับไปเลยละกัน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองถ้าสองจะเป็นแบบแมทนะครับ หนึ่งคือฟอยล์ธรรมดาส่วนระดับสามจะเป็นเหมือน texture นะฮะ มีตัวละครอันนี้เวท หนึ่ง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  หนึ่งรัวๆสอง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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือจะได้ง่ายต่อการแยกครับตอนนี้ ด้านหลังน่าจะไม่เหมือนกันนะฮะ นี่มันจะเป็นตามเด็กตัวละครนะ โอเคต่อกันเลยนะครับตอนนี้มีระดับสามใบเดียวคืออยู่ตรงนี้นะ น่าจะเป็นพ่อครัวในเมือง ที่อยู่นะ อุ้ยจะ น่าต้องใช้กรรไกรตัดง่ายกว่านะตรงนี้มันเริ่มอาจจะทำให้การเสียได้ มีตัวนี้ด้วย อ้าวซ้ำเลยเนี่ย แต่เมื่อกี้ได้เป็นน่าจะเป็นระดับหนึ่งไปนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วบางตัวก็ลืมลืมชื่อไปแล้ว ช่วงนี้ไปติดอีกเกมมากกว่าเซเลตโซนตอนนี้แต่ก็เริ่มอิ่มตัวแล้ว เอื้อ ขาด แกะอย่างนี้ก็ขาดนะฮะ ดูจะแกะยังไงดี โดยที่ไม่ต้องใช้กรรไกรนะ ใบน้องคลีนะ จะมีเบอร์ สามกี่ใบนะครับมาดูกัน เป็นการ์ดเกมที่ต้องใช้ลูกเต๋าด้วยบางที สีซองมายังเล่นไม่ได้ดีลุก ระดับหนึ่งนะครับ ระดับซ้ายอีกใบหนึ่งนะ น่าจะเป็น Energy นะ ระดับสอง แล้วก็ระดับ หนึ่ง ระดับสามไม่มีตัวละครเลย อ่า ระดับสาม แต่สล็อตสองต้องเป็นตัวละคร เป็นอ่า บอสฟาร์มในเกมนะ มันก็ไม่มีตัวละครอะไร บอสเป็นตัวละครได้ด้วยเหรอ เบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกบ ของเล่นตัวนี้เลยปะเนี่ย บาบาร่าชื่อเริ่มผุดขึ้นมาแล้วตรงนี้ชื่อบาบาร่านะ เริ่มผุด ความทรงจำเริ่มพรั่งพรูขึ้นมา ฮอก บอสอีกแล้วนะ บอสนี่นับเป็นตัวละครหรือเปล่านะ ต่อนับเป็นตัวละครนะ พวกบอส อันนี้เป็น equipment นะสวมใส่ต่างหู น่าจะเป็นการ์ดเวท ไม่แน่ใจว่าเป็นการ์ดเฉพาะของตัวนี้หรือเปล่านะ มันจะเป็นการ์ดที่ด้านหลังไม่เหมือนกัน เนี่ย ไปแยกไว้ก่อนดีไหม มันต้องไปด้วยกันหรือเปล่า ถึงเวลาหาไม่รู้ตัวนี้ต้องอยู่กับตัวไหน มีแบบสามสามใบแล้วจะมี ตัวละครฝ่ายปกติเลยมีเป็นบอร์ดการ์ดบอร์ดมานะ อันนี้สวมใส่ อ่าตัวนี้ลืมชื่อไปแล้วน้องน้อยติมนะ ไก่ย่างอาหาร ประทังชีวิต อ่าไม่ใช่นะสุ่มเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นของตัว โคลอี้หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ตัวนี้นะ น่าจะต้องสุ่มอาวุธของแต่ละตัวด้วยนะไม่ได้อยู่ซองเดียวกัน สุ่มเอานะ อันนี้เป็นอะไรนะ booster box ก็น่าจะ เอาไปเสริม starter อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้น่าจะใบเดียวกันแต่ว่า มีระดับหนึ่งนะครับ อ่าเบอร์สามอีกแล้วนะ อ่ามันจะเป็น texture นะครับ แต่นี่ไม่ได้ การ์ด ตัวละครเลยนะ ตัวแบกช่วงแรกตัวนี้ ช่วงที่ยังไม่ค่อยมีตัวละครเท่าไหร่อะตอน แต่พอจงลี่มานี่ก็เก็บเลย อืม เบอร์หนึ่ง ไม่รู้ว่าความสามารถเหมือนกันหรือเปล่าระหว่าง การอัพเวอร์นะ เพราะว่าภาษาจีนด้วย แต่ก็เขียนเหมือนกันนะ น่าจะเหมือนกันนะครับ แค่ อยากจะเล่นแบบไหนมันมากกว่านะ นกคู่ของดีลุก เบอร์หนึ่งอีกแล้ว พ่อค้า เสบียงฉุกเฉินนะ แล้วก็อะไร ก็ไม่รู้นะฮะ โอเค จะหมดแล้ว ตอนนี้มีแรสามสี่ใบนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ตัวละครเลยนะ อยากเก็บตัวละครมากกว่านะ อันนี้ ชื่ออยู่ที่มุมปากอีกแล้วนะ เป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง นี่น้องนกนะฮะ อาวุธอุปกรณ์ นี่เบอร์หนึ่ง แล้วก็นกนะ น่าจะเป็นนกของ ตัวนี้หรือเปล่านะ ตอนหลังหลังน่าจะเป็นการ์ดโทเค็นมากกว่านะครับ ถ้าจำไม่ ถ้าเกิดจะให้เดานะ ซองสุดท้าย จะมีแรระดับสามกี่ใบต่อบล็อกกันนะ สิบแปดซองมีแค่สี่หรือไงนะ น่าจะมีแค่สี่ อันนี้บอสด้วย โอเค ก็เรียบร้อยแล้วการเปิดนะฮะ Genshin Impact นะครับ อันนี้จะเป็น Trading Card ชุดที่หนึ่งของเขานะฮะ ทำ เล่นคล้ายๆกับการ์ดเกมใน Genshin เขานะ ที่จะมี สมาคมการ์ดเกมใน Mondstadt นะฮะ ที่เอา ให้มาเล่นกันนะฮะ เวลาเล่นก็ ทอยเต่าทุกตานะ ก็ ถ้าให้เดานี่น่าจะเป็นโทเค็นนะครับ เป็นการที่ตัวละครเรียกมาได้อะไรอย่างนี้ ด้านหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ จะไม่เหมือนกัน อย่างนี้เรียกโกมะ จากไอ้ แม่ครัวนะ นี่จะเป็นการโทเค็นของตัวละครเรียกมานะ ส่วนพวกนี้ก็เป็นการในเด็กนะครับ จะได้กี่ใบ เหมือนจะได้ซองละใบนะเพราะการโทเค็น ตะคิวกินขาแล้ว นี่คือเปิดแบบไม่รู้เรื่องอะไรนะ ก็เลยอาจจะ อธิบายอะไรไม่ได้เยอะนะ มาเปิดเล่นให้ดูขำๆ ตัวละครก็ ติดอยู่ที่มุมปากนะ <laughs> บางตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด พอดีโทเค็นนะฮะ ก็คือเราจะเป็นโทเค็น สิบแปด ใบ แบบตัวละครเรียก ตรงนี้ออกมานะ ไม่ได้อยู่ใน deck อะไรอย่างนี้ก็ออกมาสู้แทน ออกมาสู้นะ เป็นการ์ดแทนในการต่อสู้นะครับ ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ แล้วแต่คน อันนี้จะเป็นการ์ดเวทสนับสนุนนะครับ ทั้งหลาย ก็จะมี อาร์ บี อาร์ บี อยู่ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ คอร์สการใช้นะครับ ซึ่งคอร์สการใช้ก็เกิดจากการที่เราต้อง ทอยเต่านะ เราจะได้กี่แต้มนะ อันนี้ก็จะเป็น เวทการ์ดเวทเหมือนกันนะ แต่ว่าจะในระดับสองนะ คือจะ น่าจะมีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าอยากได้ เล่นแบบเป็น matte หรือว่าเล่นแบบเป็น เอ่อลื่นๆนะ หรือว่าจะเล่นแบบ texture texture ก็หรูหรานะ เป็นลาย texture นะ อันนี้สองอันนี้น่าจะเป็นการ์ดเวท การ์ดธาตุนะ แล้วก็ การ์ดเวทสนับสนุนทั่วไป ส่วนตัวละครก็อยู่ตรงนี้นะ ก็ ตอนที่ตอนตอนเล่นยังไม่เห็นเอาบอสมาสู้มาใช้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามีบอสด้วยก็แสดงว่า สามารถจัดบอสมาอยู่ใน deck ได้นะครับ มันก็จะผสมกันนะ สมมติจะเอาอันนี้ ตอนนั้นที่ตอนนั้นที่จำไม่ผิดที่เล่นนะ อย่างดีลุกก็จะมีการ์ดอีก ในสำหรับเนี่ยที่เอามาเล่นเล่นได้อย่างดาบนี้ว่าใส่ดาบให้ได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มาตีกันใครตาย ตัวละครตายครบสามก็ตายก็แพ้นะครับ ถ้าตอนนั้นเล่นเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงละ ก็จัดเลือกได้ว่าจะจัดคู่ไหนผสมกันนะ ก็จะมีพวก การสั่นพ้องธาตุของเขานะ ว่าจะเกิดอะไรนะครับ ซึ่งทุกอย่างก็ต้องผ่านการทอยลูกเต๋านะ ว่าจะได้กี่ energy น่าเสียดายนะ ไม่ได้ texture ตัวละครนะ เป็นตัวบอสมานะครับ texture นี่ครับเจอครับการ์ดก็ค่อนข้างสวยงามนะตามการ์ดสมัยใหม่นะ โอเค ก็จบครับการจบแล้วการรีวิวเปิด Genshin Impact นะฮะ ชุดที่หนึ่งนะครับ เป็นเอ่อ คอเป็นอะไร Booster Box นะครับ ตัวละครก็สิบแปดตัวตามซองนะซองซองละตัวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น art ของตัวละครตัวนั้นนะฮะ เมื่อกี้ได้ตัวอะไรซ้ำไหมเมื่อกี้มันได้บาบาร่าซ้ำนะเดี๋ยวขอดูบาบาร่ามาเทียบกัน นี่ครับ นี่ครับยังสองเวอร์ชันเวอร์ชัน ธรรมดาฟอยล์ธรรมดาก็อย่างเงี้ยเวอร์ชัน matte ก็จะ มีจุดๆนะ การ์ดก็จะ เรื่อมๆนะ ส่วนถ้าได้นี้ก็ยังไม่มีตัวเทียบตัวเทียบอ๋อ ก็มีตัวหนึ่งที่ได้ไปนะ นี่ครับ ความแตกต่างก็ตามนี้นะ ไม่มีตัว matte นะไม่มีเทียบตัว matte อาร์ บี ก็น่าจะเหมือนกันนะแค่อยากรู้ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหนด้านหลังเหมือนกันเดะนะฮะ เมื่อไหร่จะหายไม่สบาย โอเคแล้วตามนี้ครับสับกับการเปิดเกนชินรอบที่เท่าไหร่แล้ว โอเคพบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เย้